เงาของใจ ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อนัทกำลังเดินไปตามทางอย่างไร้จุดหมาย หัวใจของเขาหนักอึ้งราวกับก้อนหิน ทุกย่างก้าวสะท้อนความสิ้นหวัง เขารู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าและมองไม่เห็นแสงสว่างใดๆในชีวิต นัทเดินมาถึงริมสระน้ำใสแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาเห็นชายชราคนหนึ่ง นั่งนิ่งอยู่บนม้านั่งไม้ สายตาของชายชราจับจ้องอยู่ที่ผืนน้ำอย่างสงบ นัทหยุดยืนมองอยู่ห่างๆด้วยความสงสัย ความเงียบทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวของนัทชัดเจนขึ้น เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปหาชายชรา ทำไมลุงถึงนั่งมองน้ำอยู่นานนักล่ะครับ นัทเอ่ย ถามทำลายความเงียบ ชายชราหัวเราะเบาๆในลำคอ ฮ่าฮะ ลุงไม่ได้มองน้ำหรอก แต่ลุงมองเงาของตัวเองในน้ำ นัทขมวดคิ้ว มองเงาแล้วได้อะไรครับ เงาก็แค่ความมืดไม่เห็นมีค่าอะไรเลย นั่นสิ หลายคนก็คิดแบบนั้น ลุงคำพูดช้าๆ แต่รู้ไหม เงาจะมีได้ก็ต่อเมื่อเรายังมีแสง คำพูดของลุงคำทำให้นัทนิ่งไปเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างสะกิดใจ หมายความว่ายังไงครับ นัทถามเสียงแผ่ว ถ้าไม่มีแสงเงาก็ไม่เกิด ลุงคำอธิบาย ชีวิตคนก็เหมือนกัน ต่อให้เจอความมืดมากแค่ไหน มันก็ยืนยันว่าเรายังมีแสงอยู่ไม่ไกล นัทถอนหายใจยาว แต่ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าเลยครับ เหมือนเดินอยู่ในความมืดตลอดเวลา เขาสารภาพความรู้สึกที่อัดอั้นอยู่ในใจออกมา ลุงคำมองนัทด้วยความเข้าใจ ค่าของคนไม่ได้วัดที่ความมืดที่ผ่าน แต่ดูที่เขายังกล้าเดินต่อ หรือไม่ต่างหาก จำไว้นะ หลานเอ๋ย ลุงคำพูดต่อ เงาไม่เคยทำร้ายใคร มันแค่เตือนว่าที่จริงแล้วแสงสว่างอยู่ข้างหลังเราเสมอ แววตาของนัทเปลี่ยนไปความเข้าใจฉายชัดขึ้นมา ผมไม่เคยคิดแบบนั้นเลย ขอบคุณลุงครับ ผมจะไม่หนีเงาอีกต่อไปแล้ว ดีแล้ว ลุงคำยิ้มกว้าง เมื่อใจเรามีแสงโลกก็ไม่มืดเกินไปหรอก นัทกล่าวลาลุงคำแล้วเดินจากไปแต่ครั้งนี้ ย่างก้าวของเขาเบาสบาย และเต็มไปด้วยความหวัง